ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเอาวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทางของปู่หงวนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะงวดที่ผ่านมาเข้าวิ่งสามเด้อพี่น้องเด้อปู่ให้วิ่งสามออกหกสามครับผมงวดก่อนหน้านั้นให้วิ่งหกออกหกสี่พี่น้อง เนาะ แล้วก่อนหน้านั้นอีกออกหกหกพี่น้อง เนาะเข้าเลขวิ่งได้พี่น้องเด้อแต่ว่างวันนี้ปู่จะให้วิ่งตัวใดรอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
ยังบ่หลุดเลยพี่น้องเด้อสามคู่หายมาสามตัวเดียว
อืม
ว่าที่นี่
อ่าแนวทางไง
แนวทาง เด็กคนที่มากงวดนี้
ป้าปู
ครับผม ผมพอพออยากดูตรงนี้ปู
เออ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 
อ่า
เด็กคนที่มากงวดนี้ แปดกับห้า
แปดกับห้า
แมน
เอา งวดที่ผ่านมาปู่เน้นให้สาม
ค่ะ
เนาะออกหกสามพี่น้อง
ออกหกสาม
ว่าเด้
งวดนี้
ค่ะปู
ผู้สูบยาเด้
ครับผม
เจ้าค่ะปู
แปดกับห้า
แปดกับห้า
เอาฟังชัดๆพี่น้อง
ถ้าผู้ใดสิวิ่งนี่บ่ค่ะปู
แปดวิ่งเลย
โอ้ใครอยากวิ่งคือวิ่งแปดวิ่งห้า
แปดจะไปวิ่งตัวอื่น
โอ้
ตัวอื่นบ่ถึงดิ
หมดสิทธิ์เลยที่ปู
เออทิศเลยอันนี้จากแปดกับห้า
โอ้
อ่า
วิ่งแปดวิ่งห้าได้พี่น้องเด้อสำหรับ
เออ
งวดนี้
เออ
อืม
เด่น อ้าวเด่นแปดลอกหา
เด่น
ตัวเด่น โอ
เด่นแปดร้องห้า
นี่ตัวเด่น
เออ แอละ
อ่า
นี่ตัวร่อง
แอละ
อืม
เดี๋ยว เขียนลงไปเลย
ค่ะปู
เออ
ครูว่าเลย
ครับ
จับคู่
หกเกต
โอ้ หกเจ็ด
เออเดี๋ยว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 เขียนเขียนเขียนไปเลยหกเกต
หืม
อ่ะหกเจ็ด
หกเจ็ด
เออหกเกตเดี๋ยวเออเขียนไป
แถวแรกหกเจ็ดบ่ปู
เออหกเกต เออ ห้าเกต ถือพ้นสิรุดหารุดจากแปดที่เป็นหาเกต
โอ้
ไปเลย เกต หกห้า
เจ็ดหกห้า
เออสามตัวไปเลย เออเรียกเรียกสเตท เออเรียกเรียกสเตท
ครับผม
ดีละวิธีดีละ
โอ้
ที่ละ ที่เรียกสเตทดิ
ครับผม
เรียกฟัด
ฮะ
ฝัน
เรียกฟัดเขาเรียกสเตทฟัด
โอ้เรียกฟัด
เออ
สเต็กฟัด
โอ้ยฝัน
เออนี่ละ
เจ็ดหกห้าห้าหกเจ็ด
เออแต่ว่า แปดเออแปดแบบนี้
อ๋อแปดเลยปูเด่นแปดเลย
เจ็ด เจ็ดศูนย์ก็แปดศูนย์เท่านั้นละพอ
เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์
เท่านั้นเด้
โอ้
เออ
เจ็ด
มัน
เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์
คือดักคือคือคือดักเอาแปดห้าห้ามันห้ามัน แปดมันเป็นเจ็ดก็ได้ เจ็ดมันเป็นแปดก็ได้สินะเราวิ่งแปดกับลงหา
อ๋อ
ผู้ไปซีไว้ท่านเนี่ย
โอ
เออล่ะ
้ อ๋อ
ของของสูตรบ่ครับปูนี่
ใส่
อันนี้ชุดนี้
บ่ดิบ่เข้าสูตรดิ
เป็นฝันบ่คือสูตร
บ่ อันนี้ก็บ่เป็นสูตรจักอันอยู่นี่
ค่ะ
ฮะ
บ่เป็นสูตรดินี่
ว่าแม่นสูตร
สูตรสูตรบ่สูตรบ่คันได้เฮ็ด
เอา
โอ้
เอา
นั่นสูตรนั่นฮะครูหัวคันได้เฮ็ด
เอาเลขพี่หมองมาบ่ปู
โอ้
อืมใส่
นี่
นี่แหละปูชุดนี้
ใส่
นี่แล้วชุดนี้แล้ว
เลขเลข
เลขมา
เลขมาเด้อ
ฮะ
อันอันนี้ว่าเลขผู้นี่
ค่ะ อืม
นี่นี่แปดกับห้านี่
ค่ะ
ครับ
อันในที่มาของเลข ผู้ว่าจับว่าจับใส่
ครับ
จับจับใส่เกียรติ เพราะว่าเลขที่มานี่เด้อ
ค่ะ
เป็นไงปู
เลขที่มานี่ มันว่าเขาเขาเขาเลขผู้มัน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 เนี่ย เขาจะเลขข้าเจ้านี่เลขเลขข้าเจ้าดินี่
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เลขบึงของหลง
โอ้
เฮ้อ
มาไกล
บึงของหลงนี่นี่
บึงคง
ข้าเจ้าว่าทอดว่าทอดกฐินหันได้มาสิมาสิบรูป
เจ้าค่ะ
โอ้
นี่เลขบึงของหลงบนนี่นี่
บึงโขงหลง
อืม
นี่อันนี้อันนี้เขาเขากูจับนี่เขากูจับจับใส่ของของของข้าเจ้านี่
ครับ
เจ้าค่ะ
นี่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 
หกเจ็ดกับห้าเจ็ด
เออนี่จับใส่ของเจ้า นี่อันอันนี้อันนี้ เรียกข้าเจ้าอีหลีเนี่ย มันจะเป็นหกเกต
โอ้
โอ้หกเจ็ดตัวเดียวว่ะปู
หกเกตตัวเดียวก็ก็ก็แปดศูนย์มันว่าเขาก็แปดปูพอดี
ปูเลยเอาหามา อืม
นี่ ข้าเจ้าเทศ
ค่ะ
อาจารย์กา
ครับ
เทศยอดกฐินเนี่ยก็ว่าอย่าเอาเอาตัวเอาตัวงวดที่ที่เรียกเรื่องว่า
เออ
เกตหกนี่
เพิ่นเทศอ่ะ
เออคนบอกว่าเกตเอาเกตเอาเกตหก
เจ็ดหก
นี่ก็เรียกคนสองตัวนี่
โอ
เรียก้ผู้ว่าใส่ซื้อนี่นี่นี่เอาหาว่าใส่นี่ซื้อนี่
โอ้หารถซักลงมาหัน
เออสักลงมาหันสักลงมาใส่ตัวนี้มาเลย
ครับผม
เกต หกห้า
ครับผม
ห้าหกเกตจังสิไกนะเท่านี้ละเท่านี้เท่านี้อันนี้บึงอัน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 นี้อันนี้บึงของหลวงนี่เออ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 บึงของหลวงก็ปูใส่กันนี่
โอ้ อ่า
นี่ของปูเปียกของคนศูนย์นี่ นี่นี่ก็นี่ก็เรียกคนกัน ผู้เอาเกตของกูผู้เอาเอาเกตตัวนี้
ครับ
ก็เออนี่ ผู้มาจับของคนหกเกต
ครับ
ของคนนี่ของกูเป็นหาเกตผู้หามาใส่เกตนี่
โอ้
นี่ผู้จับมาที่นี่
ครับผมครับผม
จับจับจับขันเพื่อนเนี่ยเขาผู้เนี่ยมันถือพ่อหล่น
อ่าอ่า
ค่ะ
จับมาผสมกัน
เอาขันเพื่อนมาเกตนี่
ค่ะ
ถ้ามันเป็นหกเกตมันเป็นถือได้คนพอดี
ครับผม
ค่ะ
ขันมันว่าเป็นนั้นว่าเป็นหกเกตมันจะเป็นหาเกตก็ถือ
มาของปูพอดี
ว่าของผู้พอดี
โอ
มันเลยเข้ากันแต่ที่ได้วิ่งนี่วิ่งนี่เอาตัวไหนเด่น
้ ครับผม อ่า
จังสิได้เงินเนาะปู
แปด จังสินั้นเด่นแปดเอาพอแล้วละ
อ่า
เอาเด่นแปด
เออเออ
ที่มาที่ไปพี่น้อง
ที่ว่า บึงของหลวงกับนี่ที่นี่นาเกตหกนี่นา
เออเจ็ด
เจ็ดหก
เจ็ดหกหกเจ็ด
ค่ะ
เออ
เนาะปูเนาะ
นี่นี่อันนี้ผู้หาว่าไทยเติมตัวนี่
แล้วก็
เกต
อืม
หกห้า
ครับ
ห้าหกเจ็ด
อืม
นั่นสิ
โอ
กูเลยเอาหาใส่เจ็ดนั่น
้ โอ้ก็เลยแยกให้มาเป็นจั่งซี้นี่
เนี่ย เออเออแยกแยกของของครูใส่ของเขาของเพิ่น
อ่าหา หาเจ็ดหกเจ็ดอยู่นี่
เออก็เลยปูว่าจับว่ามันมีเกตหันเพิ่นมีเกตมา
ครับ
คันเพิ่นเกตมานี่มันจะเป็นหาเกตหก
ครับ
เออหกเกตไปนี่นี่ก็เรียกมันจะเป็นหาเกตปูก็ได้นี่
อื
นี่นี่ของปูโดยตรงนี่นี่
ม ครับ
ค่ะ
นี่นี่ของคนโดยตรงนี่หกเกตนี่
ค่ะ
อื
นี่ละ
ม
อันนี้ก็อันนี้อันนี้อันของคนโดยตัวหนึ่งของปูตัวหนึ่ง
ครับผม
อืม
เออนี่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 อันนี้ของปูตัวหนึ่งของคนสองตัว
อืม
โอ
ครับผม
้
ปูเลิกหาว่าใส่ตัวนี้เกตหกห้าห้าหกเกต
ครับผม
สี่คู่หนูก็เลยมันจะ
เพิ่นมาเทศน์บุญกฐิน
เออมาหันน่ะ
โอ
โอ้เมื่อกี้นี่ไวๆพี่น้อง
้ พอเลยว่า
อันนี้บึงของลงนะ
ครับผม
กับของปูซับกันใส่กัน
ครับผม
ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกันดิอันนี้
อืม
อ่า
โดยตรงของปู
ค่ะ
ครับ
เออนั่นละ
โอ้ มีแค่นี้เด็ดๆพี่น้อง
เอาพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ที่หน้าเราเด้อ
เด้อ โอ้ที่ไปที่มาครับผมเนาะ
ที่ไปที่ว่าเด็กบอกว่าโดยตรงเลย
ค่ะ
โอ้
อ๋อโดยโดยโดยที่มันว่า
ก็คือ เป็นงานบุญเพิ่นมาเอ่อเทศบุญเพิ่นเลยโปรดภัยเราปูเนาะปูได้จับใจความได้
ใช่ญาติโยม จับจับได้แต่ว่าแต่ว่า
อืม
<laughs>
ตีเป็นเรื่องไปก็แล้วแต่
เออ
ค่ะ
แต่ผู้ตีเขาคนใส่เขาเข้าตัวเขาตัวใส่เขาคนเสีย
ครับผมปูก็ตีออกมาแปลมาไปสิ
แปลว่าเป็นอะไร
อ่าเอาพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า ตัวเด่นแปดเด้อพี่น้องเด้อ
ขันเพิ่นว่าตัวไหนตัวนึงดิ
ค่ะ
ของผู้ไปตัวไหนตัวนึงแปลกับหานี่
แตก
ถือโลดนี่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 
อืม
อื
นี่นี่ศูนย์ศูนย์
ถือโลด
ม
แปดนี่นี่แปดนี่มา
ครับ
ผู้เรียกหาอะไรเกตหกหาหกเกตเกตหกหาเนี่ยนี่
อืม
นี่เขาคนโดยตรง
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาผู้อันนี้ก็เขาผู้โดยตรงเหมือนกันนี่
ค่ะ
อืม
หาเกตนี่
ครับ
มเหมือนผู้ดักเอาที่เอาตัวนี้เอาตัวหาว่าใครหาหาหาเกต
อ่าอ่า
นี่หามันเป็นเกตหกห้าสินะ
อืม ครับผม
เออหา
เจ็ดหกห้า
หามันเป็นห้าหกเกต
ห้าหกเจ็ด
หรือมันจะเป็นหกเกตหรือมันจะเป็นห้ามันมีอยู่เท่านี้แหละ
<laughs> อ่า เออมันก็ซ้ำตัวเดียวแยกออกมา
โอ้ อ๋ออ๋อก็เลยวันตัวนี้ผู้แยกออกมาให้แล้ว
เออมันเร็วมันอยู่นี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 ่
อืม
หกเจ็ดห้าเจ็ด
อยู่นี่ละ
อื
เจ็ดหกห้าห้าหกเจ็ดอยู่นะ
ม
เออเออเดี๋ยวอยู่นี่ละ
ปู
อืม
อ๋อพี่น้อง
เอ้วัดอยู่ดีนะ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อันนี้ก็จะเป็นสองตัวเด้อพี่น้องเด้อครับติดศูนย์ก็คือเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ตัวตัวนี้ก็คือนี่
เน้นเน้น
ผู้แยกออกมาให้จังซี่
บ่หลายหาง
แยกใครท่านแล้ว
ครับผม
คือว่าว่าคือว่าสิสิจำใจตัวนึงอยู่
โอ้
ฮะ
คือว่าสิจำตัวตัวนึงอยู่
โอ
ตามโป๊ะ
้
ห้าหกเจ็ดนี่แหละปู
เออนี่ละ
โอ้อาพี่น้องเนาะ
เออ
ค่ะ
อ่า
นี่ละนี่ละ
เป็น แนวทางงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผมเนาะอ่าสำหรับแนวทางปู่หงวนเด้อพี่น้อง
ปู่หงวนพารวยเด้อพี่น้อง
อ่า
แนวทางวันที่ สิบหกพฤศจิกายน
อืม
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่งแปดรองห้า
ครับผม
เออ
อืม
หกเจ็ดห้าเจ็ด สามตัวห้าหกเจ็ด
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้าซับมาซับไป
เออ เออ
อืม
วนอยู่ในนั้นแหละพี่น้อง
เออเดี๋ยวละ
ครับผม
แล้วก็เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อ่าแล้วสำหรับพี่น้องเด้อ
ถอนเหรอไม่เท่านั้นเด้อเพราะหลายตัวนี่ล่ะ
อ
ครับผม
เรียกว่าหลายตัวนี่
่า ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ
เออมันบ่หลายตัวดิ
อ่ะตามนั้นละพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผ
โอ้ยว่าไปถือสาธุถือได้แม่เนาะ
ม เออ
อืม
ถ้าปลากันไหนก็เนาะ
ปูฝันบ่ปูปูฝันบ่
ฝันอยู่ขึ้นจับอะไรเดี๋ยว
ฮะ
โอ้ฝันบ่ได้
จับอะไรเจ้าหมามันมาเห่าอย่างวิ่งเลยเสด็จขึ้นหาไป
โอ้
อ้า
ไป
ว
ตื่นตื่นก่อนบ่ครับปัว
มา โอ้ยเสด็จเลยว่าหาเว้ยเสด็จ
โอ้ย
ฝันจำบ่ได้ซ้ำติปู
กำลังจะเดินทาง กำลังจะเดินทางฝัน
โอ้ โอ
โอ้กำลังจะเดิน้ทางฝัน
เออ
อ้าว
เอา
ขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผมเนาะสำหรับ
ค่
นี่แล้ว
คลิปนี้สวัสดีคร
ะ
เอัอนั่นเราเราไปเลยนะ
บ